สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการใช้งาน AC แคลมป์มิเตอร์ แบบคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักสัญลักษณ์ของ อตัวที่อยู่ในมิเตอร์นะครับ อย่างตัวเนี้ยที่เป็นรูปคลื่นนะครับ หกร้อย เอ แล้วเป็นรูปคลื่นก็คือสัญลักษณ์ของไฟ AC นะครับ A ก็คือแอมป์นะครับ อันนี้คือย่านวัดแอมป์ AC นะครับ ค่าสูงสุดที่วัดได้ก็คืออ่าหกร้อยแอมป์ AC นะครับ ต่อมาก็จะเป็นย่านวัด ไม่เกิน หกสิบ แอมป์ AC นะครับ ย่านต่อมาก็คือ หก แอมป์ AC นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรูปสัญลักษณ์รูปคลื่นแล้วก็ V V ก็คือโวลต์วัดแรงดันนะครับ วัดได้สูงสุดก็คือ หกร้อย โวลต์ AC นะครับ ส่วนตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ขีดแล้วก็ เป็นปะไข่ปลาข้างล่างเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี V เนี่ยก็คือโวลต์นะครับ วัดโวลต์ ดี ซี ดี ซี ก็คือไฟแบตเตอรี่ไฟตรงนะครับ วัดได้สูงสุดก็คือ หกร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือวัดค่าความต้านทานนะครับ ค่าความต้านทาน หกสิบ กิโลโอห์มนะครับ ก็คือวัดตัว resistor พวกนี้นะครับ ส่วนย่านนี้ก็จะวัดค่าที่ต่ำนะครับ หก กิโลโอห์มนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเวลาเราจะวัดสายไฟขาดในพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการปรับ อันนี้เขาเรียกว่าตีดนะครับ ให้ให้วัดตีดอ่ะเดี๋ยว ลองดูย่านแรกนะครับ ให้ปรับมาตรงย่านหก อ่า เค นะครับ แล้วก็กดตรงปุ่มฟังก์ชันนะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์เหมือนตัวนี้ ถ้าเราจะวัดสายไฟเราตีดแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ปรับไปย่านอื่นมันจะปรับไม่ได้นะครับ ฟังก์ชันจะปรับไม่ได้ ได้เฉพาะฟังก์ชันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการวัดเราก็กดออกนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัว H ก็คือ Hold นะครับ คือปุ่มที่ล็อกการวัดนะครับ พอเวลาเราวัด ค่าได้เสร็จปุ๊บ เราก็ล็อกปุ่มเนี้ยนะครับ กดล็อกด้านข้างนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟฉายนะครับ ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ประมาณสองวินะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มันจะโชว์ เนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าไปใช้งานในที่มืดนะครับ ถ้าจะคืนค่าก็กดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็นแสงสว่างของหน้าจอนะครับ แสงสว่างของหน้าจอก็คือเรากดแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราจะปิดก็กดปิดอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนคลิปเต็ม เดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ส่งเป็นลิงก์ใน YouTube ให้นะครับ